ครับ
ครับ
<laughs> เอาพูดเลยพูดเลย
แนะนำตัวก่อน
ครับผมปราบศึกสีโอปอ
ครับผมนี่โชคพิกาด
อ่าร้อยสามสิบเจ็ดนะ
มาสอบเกินไป
สามปอนด์จุดเจ็ดนะ
โอ้โหลดกี่ชุด
สองนะ
สองชุดนะช่างจริงเลยเท่าไหร่
อ่าจ้างจริง กาด จุดก
เหลือจุดหกเมื่อกี้ก็ผ่านเลย
<laughs> ผมบอกคนไหม
เออไงเราซ้อมอยู่ไหนครับไฟนี้
ซ้อมอยู่ตรังนะ
ซ้อมอยู่ตรัง
ครับผม
ครูบังผู้ซ้อมมีใครบ้าง
ก็มีนักมวยพี่ดาลัยแล้วก็คุณศึกแล้วก็เพชรโคนาม
อืม
พี่ๆน้อง
ครับผมอยู่ที่ค่ายอะไรครับ
ๆครับ
ค่ายอะไรค่าย
ใกล้จอยปียิม
ชอ เอสพียิมนะครับผมแล้วตอนนี้บรรยากาศอากาศที่ตรังนี่เป็นไงบ้าง
ครับผม ก็ดีครับมีฝน บางเวลา
มาแต่ไม่หนัก
ครับผม
นี่เป็นคู่เอกนะครับ
ไม่หนัก
น้ำหนักทำมากี่โลครับ
เจ้าปราบศึกศรีอปอ็
ก
วันนี้เจอกับมาเทีย
สามสี่กิโล
ทำสามสี่โลแล้วก็กินมา
ครับ
กินเยอะไปหน่อยนะ
อืม
ตั้งใจ
น้ำหนักวันนี้ก็เลยมาลดแต่ตั้งใจลดได้
ครับผม
นะมันต้องเจอกับมาเทียสเคยเจอไหม
ไม่อะ
เห็นเนื้อตัวรูปร่างฝรั่งยัง
ยังนะ
ยังเลยวันนี้วางเกมวางแผนไงดี
ก็ ครบเครื่องฝีมือ
ครบเครื่องฝีมือ
วาง
อ่า
ขา
ขา
ครับ
นะครับฝรั่งนี่ดุไหมเห็นชก
ก็ดุครับ
ดุอยู่นะอืมต้นๆที่เขามีหมัดมีแข้ง
ใช่ครับ ครับ
คิดว่าต้านไหวไหม
ก็ไหวอะ
ไหวนะ
ครับ
เออเขาบอกวันนี้เขากันเข่าลอยแน่
อืม
ดูหน้าสูสีเนื้อตัวเท่ากัน
ๆ <laughs> อ่าสูสีเลย
เวทนี่โอเคอยู่
นะครับผมซ้อมมากี่วันครับไฟนี้จากไฟที่แล้ว
ซ้อมมา เกือบเกือบเดือนนะ
เกือบเดือนได้หลังโควิดชกมากี่ไฟละ
ชกมาสามไฟต์อะ
สามไฟเป็นไงบ้าง
ก็ชนะสองแพ้หนึ่ง
ชนะสองแพ้หนึ่งแพ้โลโบ
โลโบ
วันนั้นปล่อยใหญ่ฮะ
ใหญ่
วันต่อยร้อยแหละ
ร้อยสะร้อยสี่สอง
โอ้โห วันนี้สามเจ็ดยังทำได้โอ้โหวันนั้นร้อยสี่สองนี่ปะทะไปแล้วมันยุบเนาะ
ครับ ครับ
เอออ่ะฝากพี่น้องหน่อยเราอายุอะไรครับ
ครับผมผม
อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสองปีอะ
ยี่สิบสองปีคนจังหวัด
ครับ จังหวัดตรัง
ไปปล่อยน้ำหนักกิโล
หกสิบแปดนะครับ
หกสิบแปดกิโลเรามวยฝีมือหรือเข่า
ฝีมือครบเครื่องฝีมือ
ฝีมือครบเครื่องซ้ายหรือขวา
ครับ ครับ
ซ้ายหรือขวาขวานะสูงร้อย
ขวา ร้อยแปดสิบ
อ่าเราชกมวยมาประมาณเท่าไหร่ละ
ก็เยอะครับร้อย
ร้อยกว่า
ร้อยกว่า
อ่าฝากพี่น้อง
ล่าสุดเราชกกับใครวะนะปิ่นเพชรไหม
ปิดเป็ด
ร้อยเท่าไหร่วะนะ
ปิ่นเพชรปิ่นเพชร
ร้อยสามแปดนะ
อ่าวันนั้นเขาเล็กกว่าก็เลยบดไปได้
อ๋อโอเคร้อยสามหกอ่าได้อยู่เออ ครับ
โอ้แต่เสียงนี่ตุบตับตุบตับนี่น่ากลัวนะ
อืมครับ
เออเอาฝากพี่น้องที่เชียร์หน่อยครับวันนี้
ครับผมช่วยเชียร์ปราบศึกด้วยวันนี้จะทำให้เต็มที่ครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ
จบสวิต